เทคนิคการโพ้งสำหรับมือใหม่ โดยเฉพาะการโพ้งแบบวงกลม หรือโพ้งโดยที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมาเจอกัน เราจะโพ้งยังไงให้จุดเชื่อมต่อของเขาดูเรียบเนียนนะคะมาเดี๋ยวพี่รีจะพาโพ้งนะ อย่างตัวนี้เขาเป็นปลายแขนหรืออาจจะเป็นปลายขา ก็ได้นะแต่ว่าเราสามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ในชิ้นงานอื่นๆนะคะมาพี่รีจะโพ้งโดยรอบตัวนี้เขาจะเป็นวงกลม เริ่มจากจุด เวลาโพ้งส่วนใหญ่แล้วพี่รีจะเริ่มจากจุดที่มีรอยต่อนะคะตรงไหนรอยต่อพี่รีจะเริ่มตรงนั้น นะคะ อันนี้ยกตีนผีนะคะแทรกชิ้นงานเข้าไป อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวจุดสิ้นสุดเขาจะมาเจอกันนะ จุดนี้นะมาให้เราตัดอันนี้ก่อน ให้เราตัดได้จุดเริ่มต้นนะคะตัดได้ออกก่อนนะ ถ้าด้วยความสะดวกเราจะโพ้งแล้วก็เฉียงออกมาเลยอันนั้นด้วยความสะดวกแต่ว่าถ้าเราอยากให้เขาเชื่อมต่อหากันแบบเนียนๆพี่รีจะโพ้งนะคะโพ้งให้เลยจากจุดเริ่มต้นมาประมาณ โดยประมาณนะอาจจะครึ่งนิ้วนะคะหรือสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วก็ได้แต่ว่าพี่รีมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะประมาณนี้นะ มาเราจะโพ้งเลยมา โดยโดยประมาณนะโพ้งในระนาบเดียวกันเลยมาอันนี้เลยแล้วพี่รียกตีนผีแล้วนะคะ ยกตีนผี นะแล้วก็ดึงเขาออกอันนี้พี่รีจะไม่ได้โพ้งปาดนะคะดึงออกนะ พอดึงออกเสร็จมาเอาผ้าออกโดยการเย็บ เย็บให้จักรเขาเดิน อันนี้คือเราเหมือนเอาเขาออก นะอันนี้ตัดแล้วนะอันนี้จุดจุดที่เราทับเมื่อกี้ นะนะคะอันนี้เขาจะเชื่อมต่อหากันแบบนี้ นะเขาจะเชื่อมต่อหากันแบบนี้